นี่ครับบรรยากาศเช้าๆนะครับ ของการมาขายของ ตลาดนัดนะครับ เป็นต้นกล้าผักนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับวันดีๆเกษตรเรียนรู้ครับ วันนี้ผมก็ จะนำเสนอเรื่องราวของการนำต้นไม้ไปขายในตลาดนัดเช้านะครับ วันนี้ผมก็กำลังตัดเตรียมต้นไม้ต้นกล้าผักนะครับ ไปขายที่ตลาดนัดเช้านะครับ เป็นตลาดนัด ที่ อยู่หน้าวัดนะครับ เป็นวัด ที่ อยู่ในเขตอำเภอวัดเพลงนะครับ วันนี้ก็เลยอยากนำเสนอว่าเรา สามารถขายของต้นกล้าผักเนี่ยสามารถขายได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นนะครับ แต่เช้าดีหน่อยนะครับ ต้นไม้ของเราก็จะสดชื่นนะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการขึ้นต้นไม้ของผม แล้วก็การขาย ผักกล้าผักในช่วงเช้าๆกันนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงแล้วจะมีลูกค้าสนใจแค่ไหนในการมาเลือกซื้อต้นกล้าผักถุงละสิบบาทของผมนะครับโอเค เดี๋ยวไปดูการขึ้นต้นไม้กันครับ ต้นกล้าผักผมก็จะขนขึ้นรถแบบนี้นะครับ ก็จะขนได้ประมาณ เต็มคันรถเนี่ยนะครับ กระบะผมก็จะได้ประมาณร้อยกว่าถุงนะครับ ก็คิดเป็นเงินถุงละสิบบาทก็ตกอยู่ที่ประมาณพันกว่าบาทถ้าขายหมดนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะขายไม่หมดหรอก แต่ก็ เราก็จะเน้นผักที่มีราคา สิบถึงยี่สิบ บาทไปด้วยนะครับ ก็จะมีหลากหลายที่ขายนะฮะ ก็จะมีทั้งปุ๋ย มีทั้งมูลไส้เดือน แล้วก็มี กระถางนะครับ กระถางก็มีนะครับท่านผู้ชม ผมก็ไปสั่งกระถางมาจำหน่ายด้วยนะครับ เป็นกระถางแปดนิ้วนะครับ แล้วก็มี ต้นกระท่อมด้วยนะครับ ปนกันไปนะครับ นี่ก็คือการ ขึ้นต้นไม้ของผมนะครับ ไปขายตลาดนัดเช้านะครับ ที่หน้าวัดนะครับ เดี๋ยว ไปดูกันว่าผมขายตอนเช้าๆนั้น เราตื่นกี่โมง แล้วการขายเป็นยังไง ลูกค้าให้ความสนใจแค่ไหนยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับ ทางช่องวันดีๆเกษตรเรียนรู้เดี๋ยวพรุ่งนี้ เราตื่นกี่โมงไปกี่โมงเดี๋ยวมาอัปเดตกันครับ
สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้ก็ประมาณ ตีห้าสี่เอ่อตีห้าสิบนาทีนะครับ ก็ เป็นช่วงเช้าที่ตื่นนอนที่จะไปขายของนะครับ ก็เราก็ทำภารกิจการ ล้างหน้าแปรงฟันนะครับ แล้วก็เอาของขึ้นรถก็เดินทางไปที่ตลาดครับ นี่ก็คือ การตื่นนอนของผมการไปขายของนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา ล้างหน้าแปรงฟันก่อนนะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวขึ้นของ บางอย่างแล้วก็เดินทางไปขายของตอนเช้ากันนะครับ นี่ครับของก็เราก็ขึ้นเต็มคันรถเรียบร้อยแล้วครับ เราก็พร้อมที่จะเดินทางไปขาย ตลาดนัดเช้าแล้วนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมไปเราเดินทางกันครับ ไปที่ตลาดนัดเช้าๆที่ หน้าวัดสถาราชกันนะครับ ไปกันฮะท่านผู้ชม ครับเราก็มาถึงแล้วนะครับที่ วัดสัทธาราชนะครับที่อำเภอวัดเพลงนะครับ เราก็จะมาขายของต้นกล้าผัก ตลาดเช้าที่ตรงนี้นะครับผมก็จะลง ตรงนี้ครับเป็นที่ ประจำนะครับนี่ฮะก็จอดรถรอครับนี่ครับของก็เต็มรถนะฮะเพื่อที่จะ นำ ของตรงเนี้ยลง ตรงนี้แล้วก็จำหน่ายนะครับตอนนี้ก็ประมาณตีห้าครึ่งนะครับในการขับรถมานะครับก็ไม่ไกลมากนะครับประมาณ สิบ ห้ายี่สิบนาทีก็ถึงแล้วนะครับ นี่ครับของก็เต็มรถครับพร้อมที่จะจำหน่ายในวันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมลงของก่อนนะครับเดี๋ยวดูกันว่า จะขายได้เท่าไหร่นะครับสำหรับการขายของกล้าผักในวันนี้ตลาดนัดเช้าที่วัดสัทธาราช นี่ครับบรรยากาศเช้าๆนะครับของการมาขายของ ตลาดนัดนะครับเป็นต้นกล้าผักนะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นที่ผมตั้งร้านเสร็จแล้วนะครับหน้าป้ายวัดเลยนะฮะเป็นวัดสัทธาราชนะครับ นี่ฮะนี่ก็ตั้งเสร็จแล้วนะครับนี่ก็จะมี ต้นกล้าผักของผมนะครับที่ผม ได้วางเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีการแปะป้ายราคาบอกนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีมะเขือเปราะมีมะเขือ ยาวนะครับ นี่ฮะ นี่ครับนี่คือบริเวณ ตลาดนัดเช้านะครับ อ่าจะมีเพื่อนบ้านนะครับ ที่ร่วมขายของด้วยกันนะครับเป็นเสื้อผ้ามือสองแล้วก็มีต้นไม้อื่นๆนะครับก็มีนะครับนี่ครับ นี่ฮะ จะมีผักสวยงามนะครับ นี่ฮะ นี่ก็จะเป็นต้นไม้สวยงามนะครับที่มาจำหน่ายเหมือนกันนะฮะบนถนนนะฮะ คนขายก็สวยนะครับนี่ครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวดูกันว่าจะขายได้สักเท่าไหร่ครับนี่ครับผ่านไปเจ็ดโมงครึ่งนะครับก็ ต้นไม้ก็จะเหลือประมาณนี้ครับ ก็ลูกค้าก็ซื้อไปค่อนข้างเยอะนะฮะท่านผู้ชม นี่ฮะ ก็จะพ่องไป อยู่เยอะเหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งของการขายของนะฮะช่วงเช้าๆนะครับ ยังมีเวลาเหลือครับผมก็จะขายถึงประมาณเก้าโมงเช้านะครับ อ่าลูกค้าก็นี่ฮะจะมาจอดรถ มาซื้อของกันนะครับก็จะมีรถบังหน้าร้านสักนิดนึงนะครับเพราะว่าวันนี้รู้สึกว่าคนจะเยอะนะครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวดูเรื่อยๆนะครับว่าวันนี้จะขายได้เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ จะเก้าโมงแล้วนะครับแล้วก็จะเริ่มเก็บร้านแล้วนะครับ อ่านี่ก็คือต้นไม้ที่ผมลงไปนะครับก็จะเหลือประมาณนี้ครับเหลือไม่เยอะครับ ก็นี่ก็เป็นต้นไม้ที่เหลือครับ วันนี้ก็ถือว่า ขายได้พอประมาณนึงนะครับไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็พออยู่ได้ครับพอขายได้เหมือนกันนะฮะ ก็นี่คือต้นไม้ที่เหลืออยู่ครับเดี๋ยวก็จะเก็บแล้วนะครับเพราะว่าเก้าโมงแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวไงค่อยสรุปยอดอีกทีว่าได้เท่าไหร่แล้วก็เหลือแค่ไหนนะครับ
นี่ครับก็เสร็จแล้วครับ เราก็เก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขึ้นหลังรถพร้อมกลับนะฮะนี่ครับก็ขายได้ ประมาณนึงครับครึ่งคันรถครับก็อยู่ที่ประมาณห้าถึงหกร้อยบาทครับ ก็ ถือว่าโอเคสำหรับการขายของในวันนี้นะครับ ก็กลับแล้วนะครับ วันนี้ก็ เสร็จภารกิจของการขายต้นไม้ในตลาดนัดเช้านะครับ โอเค คลิปนี้มีแค่นี้ครับก็เป็นเรื่องราวของการขายของตอนเช้าๆนะครับท่านใดที่สนใจ อยากจะทำตามเป็นไอเดียก็สามารถทำตามได้นะครับ เดี๋ยวเรื่องราวของการเพาะต้นไม้ผมจะนำเสนอเรื่อยๆนะครับ เป็นคลิปต่อๆไปนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยกันแล้วกันนะครับ ทางช่องวันดีๆเกษตรเรียนรู้นะครับ โอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ